ช่วงที่มันเริ่มเขียวแล้วใบมันก็ตั้งดี
อืม
นะไปตั้ง เรารู้ว่าสังเกตดูได้ว่ามันเขียวกว่าที่อย่างที่ไม่ได้ฉีด
อ่า
แต่ก็มันก็รู้สึกว่ามันก็เขียว พลิกก็ธรรมดาน่ะพลิกว่าที่เรายังไม่ได้ฉีดเลยนะ พอฉีดไอตัวเชื้อราไปกี่รอบครับพ่อตัวนิวคาร่า ไม่ได้ฉีดเลยมาฉีดเดียวครั้งนั้นครั้งเดียวเนี่ยครั้งนั้นครั้งเดียวครั้งเดียวก็ไม่ได้ฉีดหรอก มันไม่เป็นช่วงนะพ่อเนาะ อ่ามันก็ ไป สุดมาไหมพ่อสุดไปเลยมั้งใช่ไหมครับ
อยู่ก็ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะ มาตอนหลังก็ทีนี้ก็ได้แต่ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ใส่ปุ๋ยตอนช่วงที่ข้าวมันจะออกนะ
เออ ไม่เป็นแล้วเนี่ยพ่อ แล้วตัวเป็นสถานทุ่งตัวนั้นเป็นไงบ้างพ่อ
มันก็เขียว
อืม
เออเขียวมันก็ เราเราสังเกตได้ว่า มันผิด
อืม
ผิดกว่ากว่าที่ยังไม่ได้ฉีดนะ
พ่อฉีดไปกี่ครั้ง
ก็ครั้งเดียวแค่นั้นเนี่ย
ครั้งเดียว
อ่า
อืม เพราะมัน
เที่ยวที่มาให้ทดลองกันแล้วก็ฉีดไปครั้งนั้นครั้งเดียวเลย
มันเขียวนาน เขียวทนไหมพ่อ
จะว่ามันทนมันไม่ได้ว่าเขียว
อืม
ฉูดฉาดนะ
อืม อืม ก็เขียว
เออ
เขียวฮอร์โมน
คล้ายๆเราเรารู้ด้วยว่าเออเนี่ยนี่รู้สึกว่ามันเขียว
เขียวปุ๋ยกับเขียวฮอร์โมนมันจะคนละอย่างพ่อ
อ่าอ่าใช่ดิ
อ่า อ่า อันนี้มันจะ
มันไม่มันไม่ได้เขียวแบบอย่างอย่างกับเราใส่ปุ๋ยทำนะ
อ่า
แต่ทีนี้เราก็ ทดลองดูครั้งเนี้ย เอาเอาสถานทุ่งมามาฉีดในแนวที่จัดมาให้เนี่ย
อ่าอ่าส สถานทุ่งพ่อ
อ่า แต่ครับว่า ช่วงที่มันเริ่มเขียวแล้วใบมันก็ตั้งดี
อืม
นะไปตั้ง แล้วก็ มาลุยทีหลังเนี่ยให้เขาพ่นฮอร์โมนตามหลังทีหลังเนี่ยนะ
อืม
ลุยลุยไอ้ หว่านปุ๋ยเนี่ย
อืม
มันก็ คืนกลับไวนะมันไม่ได้ว่าจะล้มไปเลยอะ
อืม อ่า แล้วพ่อหว่านปุ๋ยไปกี่รอบครับพ่อ
ก็ก่อนที่จะมาฉีดไอ้นั้นหว่านไปรอบนึงแล้วใช่ไหมแล้ว
อ่ารอบรอบหนึ่ง
เออแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าที่มันจะ ว่าสีมันเหลืองๆแล้วก็เอาฮอร์โมนไอ้สถานทุ่งมาฉีด
อ่า
เอาสถานทุ่งมาฉีดก็ ประมาณสัก ครึ่งเดือนนะ
อ่าครับ
รู้สึกว่ามันเขียวไปรู้เรารู้ว่าสังเกตดูได้ว่ามันเขียวกว่าที่ อย่างที่ไม่ได้ฉีด
อ่า
แล้วทีนี้ก็ ก็ทีนี้ว่าข้าวมันเริ่มตั้งท้องแล้วอะไรแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ก็มาใส่ปุ๋ยในนี้มันก็มันก็เขียวจนกระทั่งแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันจะ มันจะไงล่ะ ก็ออกเหมือนจะออกไวด้วยนะ
อ่า ออกสุดออกเสมอนะพ่อเนาะ
เออออกเออออกได้ไวด้วย
ก็คือปกติพ่อใส่ปุ๋ยกี่รอบ
ก็ปกติก็จะจะสองรอบแหละ
อ่า แค่สองรอบนะพ่อเนาะ
เออเออ
อืม ก็คือเมล็ดเป็นไงบ้างพ่อ
รู้สึกว่าเม็ดด่างเม็ดอะไรมันก็จะน้อยนะ
อ่า คือตัว ชุดนิวคาร่าตัวนั้นเชื้อราพ่อ
เออเออเออ เรามองดูสังเกตเนี่ยมันก็
ก็ไม่มีเมล็ดด่างนะพ่อเนาะมีอาจอาจจะมีแต่ว่าแต่น้อย
เออเม็ด เนี่ย มันก็มีแต่มันก็เราก็มองดูเหมือนว่ามันจะรู้สึกว่ามันจะ น้อยกว่าที่ ยังไม่ได้ฉีดได้อะไรแต่ก่อนนะนะ
อืม
แต่ ทีนี้เราก็จะดูผลผลิตอีกอีกเที่ยวหนึ่งตอนที่เราเก็บเกี่ยวนะ
อ่า อ่า อีกทีนึงก็ต้องผลผลิตแล้วพ่อ
เพราะว่าเต็ม เอ่อเต็มที่มันก็ ไม่เกินเจ็ดสิบถังนะ
ปกติตรงเนี้ยไม่เกินเจ็ดสิบถัง
ไม่ที่ทำที่เคยทำมานะแต่ไม่ได้ทำตรงนี้
อ่า อ่า
นะไม่ได้ทำพื้นที่นี้หรอก
พันนี้ หมายถึงพันนี้
พันเนี้ย
อืม ไม่เกินเจ็ดสิบถัง
เออนั่นเนี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบถัง
อ่า แล้วพอตรงเนี้ยคาดการณ์ด้วยสายตาพ่อว่าจะเกินเจ็ดสิบถังไหม
ก็มันน่าจะ มันน่าจะได้นะดูรวงแล้วมันน่าจะได้นะ
อ่า อ่า อ่า
เจ็ดสิบกว่าถังถึงแปดสิบเนี่ยน่าจะนะ
ครับ
พอดูใบมันเหลืองเสมอกันดีไง
อืม อืมอืม
ต้นมันสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย
อืม อืม
ไม่เป็นหลุม
ไม่มีเชื้อรานะพ่อเนาะ
เชื้อราเนี่ยไม่ได้มาที่ว่ามาตอนหลังเนี่ยเราไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย
อืม ก็คือฉีดครั้งเดียวของผม
ครั้งเดียวแล้วก็มาใส่ปุ๋ย
อืม
สมมุติว่าเราจะเอาไว้ชุดจะออกเนี่ยเราเอาไปฉีด
ได้พ่อ ตรงนี้ได้ทุกช่วงเลย แต่ผมจะช่วงตั้งท้องช่วงสุดท้ายเนี่ยผมจะแนะนำเป็นปุ๋ยเจ็ดไปด้วย ก็คือปุ๋ยลมเบ่งสิบสองศูนย์สี่สามแนะนำ
ก็เนี่ยคิดว่าก็จะไปเอาที่ร้านเดอะปาร์คเนี่ยมาฉีดนู่นนะของปทุมที่ว่ากำลังมันจะโผล่นะนะเนี่ยแหละ
อ่า อ๋อ อันนั้นก็ของพ่อเนาะ
ทีแรกที่ว่าจะลงฉีดนู่นใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่า
อันนี้ก็คือติดใจจะไปซื้อมาใช้แปลงนู้นด้วยนะพ่อเนาะ
นั่นแหละ ก็จะลองดูว่า
อืม
นะเราก็จะต้องทดลองดูเลยล่ะ
อ่า แต่ว่าก็เห็นผลจากแปลงนี้แล้วล่ะพ่อว่ามันยังไงเนาะ
เออ เก้าสิบละ
สมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพ่อเนาะ
เออ ฮะฮะ
อืม
แล้วเนี่ย
โอเค
ถ้าเก็บเกี่ยวถ้า มันได้ถึงแปดสิบก็คือว่าเต็มร้อยละ
อา
อ่า
นะ
ก็ดู
เพราะผลผลิตมันปกติมันจะไม่ได้อย่างนี้ใช่
ก็คือ
อา
ไหม
อ่า อีกสิบเปอร์เซ็นต์คือดูเรื่องการเก็บเกี่ยวอีกทีนะพ่อเนาะ
การเก็บเกี่ยวอีกเที่ยว
โอเค วันนี้ไม่รบกวนเวลาคุณพ่อแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆครับพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ